คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
ครับผม
ชัดเลย
แต่ว่าแจ้งดีอยู่เนาะ
ก็ มาตัดแว่นตาครับผม
จ้ะ
มันเลขสิออกหาสองบ่เนาะเนาะ
ย่านอยู่หรอก แต่ว่า
มาหากับสองเลย
อัน
ตัวนี้ครับใหญ่ตัวนี้ดีขึ้นปะ
นี่จ้ะ
อ่ะ
อ่า
หาอีกแล้ว
สามจ้ะ
ครับ
เบิ่งดี
ห้า ห้า สอง
คือเห็นเก้าเป็นตาหาแท้
แม่นบ่ผมบ่เห็นหงอีเนาะ
มันอันบ่มันมันเป็นภาพซ้อนมันบ่แม่
แม่นจ้ะ
เป็นภาพซ้อนเป็นเงาประมาณนี้บ่
จ้ะ
ภาพซ้อนเป็นเงาตามตัวอักษรเนาะ
ฮะ เอานี่ออกก็ไม่ใช่นี่บ่เห็นแล้ว
ถ้าเป็นตัวนี้ได้ครับ แจ้งบ่
ก็บ่ปานใดจ้ะแต่ว่าคันเออ
เดี๋ยวครับ
เออ
เป็นสีเป็นไดไหม
เออชัดดี
อืม เด็กยังตายเนี่ย
เมืองครับ
เบิ่งคัก
หายเลย ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง แจ้งขึ้นเลยมันบ่ครับแม่
แก่ยังน้อยเลยจ้ะ
แจ้ง แจ้งจังหน่อยอยู่เนาะ ดีบ่ตัวนี้ บ่ดีแมันบ่แม่
บ่ดีจ้ะ
ยินแม่นบ่ตัวนี้ แต่จังซี่เป็นจังได
เออ จ้ะ
ได้ยินแม่ตัวนี้
ได้ค่ะ
สบายตาบ่
สบายจ้ะ
เอาดีๆเด้อ
จ้ะ
เห็นหงชัดบ่
เห็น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 ครับ เห็นสามเห็นเก้าเห็นสามเห็นเก้าเห็นห้าเห็นสอง
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อเดี๋ยว อืม แต่ผมใส่ตัวนี้ให้เป็นไดน้อเนาะ
บ่ปานใดจ้ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวใส่ทั้งสองข้าง
บ่บ่ปานใดจ้ะ
ทำไมจังซี่ล่ะแม่
เออชัดอยู่
เป็นจังซี่เป็นได
ไปอยู่จ้ะ
ฮะ
ไปอยู่ ชัดดีอยู่
อันว่าหันกับอันนี้อันใดใคร นั่นเบิ่ง
เขาบอกให้มึงตัวหนังสือบอก
อืมเลขใดตัวใด
สอง เก้าสาม
อ่า
เก้า สาม เก้าห้า สอง
เอออยากถือเลยถือร้ายเรียกว่าถือแค่ตัวแรก <coughs> ว่าถือแค่ตัวแรก
มันดีป่ะล่ะแม่
ดีอยู่ค่ะใช้อยู่ จ้าดีอยู่
อืมผมบ่ดีว่าบ่ดีเลยเด้อครับ
จ้าจ้าจ้า
กับถอดออกจังซี่ได้ดีเดี๋ยวนะครับกับถอดออกจังซี่ได้ดี
ดีนะ
อันไหนดีกว่ากัน อันว่าหันกับอันนี้
เอออันนี้ดีถอดออก จับดีอันนี้เออจับดีแล้ว
เอามันก็เป็นไปตามไปเนาะเนาะ
จ้าจ้าจ้า
แม่นนะ แล้วก็
เอาให้แม่ย่างมา
นะ แล้วก็เจ็ดสิบสามกว่าแล้ว
อะไร ไอ้ตัวแข็งเนี่ยเฮ็ดยังไง
นี่ครับพี่น้องพามาตัดแว่นตาพี่น้อง ยังไปกู้มันกู้หยังนี้ด้วยฮะ
เออ
อันนั้นให้น้ำน้ำเกี่ยวเขาเกี่ยวไป
ปีปีละนั่นว่านั่นพุ่นละติ ปีตะลูกหลานบ่ไปพุ่นละติ
แม่เนี่ย
ดีนะแม่เนาะ
นี่ครับ
จ้าจ้า
มีคนพามาด้วย
ครับผม นี่ไงสีชมพู
นี่มาตัดแว่นตาพี่นี่
มักบ่
นี่ก็มาตัดแว่นตาวะครับ
คือมักสีแดงจังซี่บ่
อุ้งเร็วอุ้ง
เรียกเอาตัวมันมาก็ได้
อุ้งเลยวะ อ่าตัว
บ้านเขาไม่ได้
ตัดเล่นใช่ไหม
ตอนนี้ใช่ไหมหมด
นี่แหละพี่น้องก็ว่าคนเปลี่ยนไป
เนี่ยครับผม ให้เบิ่งประกอบก่อน
แต่ว่า แบบนี้เพิ่นคือเห็นน้องเดียวอ่ะ
ให้เบิ่งกรอบก่อนซื่อๆ
ให้เบิ่งกรอบซื่อๆมักแบบใดกรอบนะ
โอ้จ้าจ้า
อยากได้จั่งใดกรอบ
งามบ่ สีชมพูอันนี้สีชมพูอันนี้สีแดง แต่ว่าสีทองก็งามแล้วแต่แม่มัก เรียกเอา
มักแบบใด
มอง
นั่น
มาที่แดง
เบิ่งอะไรเด้อ มักแบบใดกรอบ
แต่บ่มักก็ ถอดได้ ไปแข็งแรงทนทานรับรอง นั่งพับเพียหนึ่งคือสิบ่หัก สิเบี้ยวซื่อๆ
นี่เรียกขึ้นเพื่อนแม่แต่แม่ถามแม่ถาม
โอ้อยู่ เจ้าของมากันในซั่นเนาะ
เอาเนี่ยสีหนึ่งใส่ให้เบิ่งนะแม่
ขึ้นหมด ไข่เท่านั้นนี่จะไข่อันนี้ก็ไข่อยู่แต่ว่า
เออสีแดงก็งามอยู่
อันนี้จะขึ้นกว่า
เออสีแดงก็ขึ้นอยู่จ้ะ
เอาลองใส่ลองเบิ่งไหมลองใส่ลองเบิ่งไหม
เออลองใส่เบิ่งไง
ใจเย็น
อืม เอาสี
แม่แล้วสิ่งแล้วต้องมาสีแดง
เอาสีนี่
นะ สีแดงนี่บ่
แอน
เออสีนี้ก็ได้
แอน
ฮะ สีนี้ก็ได้นี่สีนี้ขึ้นอยู่
น่ะ เออใช่เอาสี
อันนี้มันอยากจาง
แมนที่จางเขาอะ
เออ เอาอันสีอันตัวนี้ก็ได้ฮะ
ว่าเอาเล่นยังไง
อันเดียวครับ
ย่ายเอาเล่นยังไงย่ายเอาเล่น ตัดแสง
นี่ครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแว่นตา ใส่สายพร้อม อันนี้โซเฟอร์ของเรานะครับผม โอ้ย มาจากสปปลาวนะครับ กลับมาบ้านแล้วครับพี่น้อง คือแล้วบัดนี้
มันมีจังหวะแล้วเนาะมันนี่แม่ ไปซื้อแล้วกินให้ลูกกินมันเนาะ
อืม
เนี่ย
เอาขอขอบคุณวันนี้
หืม
ขอบคุณพี่ใบชาวันนี้ก็เป็นแม่ฮักเนี่ย
เออขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
สำหรับแว่นตา
อืมสำหรับแว่นตาจ้าสำหรับแว่นตาให้
ชัดวะ
สวยแล้วจ้าสวยแล้ว
ชัดเจนเนาะ ครับพี่น้อง ดูว่ากันสิกลับสปปลาวนะครับ
ฉันไหมเธอดิ
ไป
เอามาสองร้อยค่าตัว
ยืมเงินก่อน
ฉันไหมเธอดิคือมีไปกี่วาง
แล้วก็จะกลับแล้วพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องส่งเราไปลาวก่อน
มี คือมีไปกี่วาง